นี่ก็อนงานทุกคนเด้อเนี <k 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 ่ยเพิงานงานดอกกราบสบายดีทุกคนวันนี้บรรยากาศข้าพเจ้าสิไปดองสันก็สิประมาณนี้เนาะ พบกับสองสมปองเก่าสันพี่น้องเอ้ยเติ่งแล้วบริปบหน้าเฝ้าตาลายมือแล้วนะทุกคนนอนประมาณนี้บรรยากาศว่าสันวันนี้เจ้าสิไปดองเด้อพี่น้องมาสมน้ำกันสิเปน็นในด้านนั้นก็ไปทำกันเลยนี่ก็หอนงานทุกคนเด้อเน,น,นี่ยทำงานงานดองหอน แข่งข no ันชาเลยไปจต่อพูดไปนาพนาทไรก็เด um ้อแข่งจังชาไอ่ะปรมาณบรรยากาศกัได้เราาจัหน่อยเบิ่อเดบอกเขาเรียนไปเรียนไห โอ้ทางพนาคอยเซิร <ừ> ์ฟเองด้วส <ừ> ันเอาขมข้มละเบีย <ừ> ์คมขนมคิงคิงเออนมคงคงยันยันมันยันดรช่อานกินนกิ ทำบรรยากาศตอนนี้กันตาผูสาไอ้ปาร์คเลเงาเงาเยอตอนนี้เด้อน้องมี่อะไรม่เป็นน้องมีเป็นน้องม่วงน้องมี่ไม่แซ่บบนไหนวะโอ้ยบอบอทผมก็ได้ห้องเลยนะบอเย้งยห้องโอเคโอเคจะามาอีกบอไม่ค่อยค่อย ตัวก่อนีค้บมาซืไหนครับทอพ่า้องเนาะแข่งุดโต๊ตาก็ซื้อาได้จะอจับเป็นต่อฮะ้ดเียเลยอะไรเคานี้าคนตอนนี้เนีามาลูกไปินสลเดอร์เนาะมาแต่งานกัเลยไปรินสลเดอร์ต่อไปเนาะไปรินสลเดอร์ต่อนอวสันเนาะตอนนี้ก็าประจาได้หอดสลเดอร์แล้วอาสัน ราะว่าเลิกแต่งานดองแล้วข้าพเจ้าได้ไปเอาลูกไปลินสไลเดอร์ซะเนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี้ก็ประทายต้องขอโทษนึ่ดนเด้อพี่น้องเดอ้อเพราะว่าเมาหลายเนาะตอนนี้ก็หัดสวงนหน่ิดนึงก็เลยเอาลูกมาเตะเคื่อนไปลินสไลเดอร์ซะเนาะกระซิประมาณนี้ทุกคนอับสม้มร่วกันมาซะเนาะก็ได้ฮอดสไลเดอร์แล้วจะบทประมาณในบรรยากาศเนาะจะน้อยเอาลูก กำลงังเคลื่อนสเกเดอร์แล้วทุกคนนะมาจ่ายเขาเรียบร้อยแล้วประมาณอีกพูดลูกแล้วไงคือเชิงซื่อทุกคนน้องก็ต้องน้องเด็กกำลังลงล,งลูกทรายเดินทุกคนเดิน เดือดปุ๊บว่ะตุ้ตู้จ้าจะหงกันดู